คุณลุงรู้จักสกลไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ แล้วสกลคืออะไรครับ
กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกรเดิมมีชื่อว่าสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย วิสัยทัศน์ คนไทยได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือสกรในปัจจุบัน บริหารงานโดย นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ และนางสาวอาภาพรจันโทรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งสำนักงานสกรจังหวัดสมุทรปราการ มีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ในความดูแลทั้งหมด หก แห่งประกอบด้วย สกรอำเภอเมืองสมุทรปราการ สกรอำเภอบางพลี สกรอำเภอบางบ่อ สกรอำเภอบางเสาธง สกรอำเภอพระประแดง และสกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการสถานศึกษาประกอบด้วย นางบุญธิดาจิตภักดี นางจุไรรัตน์เจริญสุข นางสาวนันพัฒน์ศรีวิเชียร มีบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ข้าราชการครู พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทั้งหกแห่งของจังหวัดสมุทรปราการ ดูแลศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งหมด ห้าสิบ ตำบล โดยมีครูกศนตำบลเป็นผู้จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนและประชาชน มีการจัดการเรียนรู้สามรูปแบบดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
ครับอยากรู้ไหมครับว่าภารกิจสกรเรามีอะไรบ้างไปติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยนะครับ